เอาเกี่ยวไหมนั่นแหละ
เอา
ถึงโต๊ะ
สงสารไอ้เนสอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่เคแหละแฉน้อง
ถ้าพี่ไม่อ่านถ้าพี่นุกอ่านพี่นุกก็เห็นอยู่ดี
นะแล้วไปฟัง
แหมพี่แฉอะไรป้าแจ๋วยังรู้เรื่องเลย
เขาก็รู้ทุกคนไม่งั้นป้ายไฟจะมีได้ไงกี่การ์ตูน
ทำหน้าดิ
จริง
จริงจริงจังไปป่ะอ๋อ
แต่แบบว่าโวยความผิดให้คนอื่นนี่นะ
เขาเห็นแม้กระทั่งเดินส่งโพสต์อิทกันอะ
มันต้องเห็นอยู่แล้วอันนั้นอ่ะ
เอา เดิน
ใช่
มันเป็นภาพชัด
แล้วคิดว่ายิ่งแอบเขายิ่งอยากรู้ไหมยิ่งอยากรู้
กล้องซูมสุดฤทธิ์
เออยิ่งสูง
ไม่ได้แอบเลย
แล้วพี่ว่า
เอ้ย
ถ้าแอบไปจะมา
ไบร์ท
แต่ไอเนสอะไม่ได้แอบอยู่แล้วโพสอิทอะไรมาก็แปะเพราะ
ติดทำไม
พี่ไม่ได้ว่าไบร์ทแอบ
ส่วนมากไอเป็นคนไปหยิบมาให้แปะ
มันก็ไม่ได้แอบนะ
เอาพี่ไปเอาตุ๊กตาหมีปิด
โอ้ยมันตั้งตรงนั้นอยู่แล้ว
ไอโซ่บอกว่าเอาตุ๊กตามีออกตุ๊กตามีออกพี่ก็ไม่เคยรู้หรอกความจริงมีอะไรอยู่เพราะมันก็ไม่ได้สนใจ
นั่นเหรอ
ไม่จริงๆไม่เคยไปอ่านมันเลยจริงๆอันนั้นแค่แอบครั้งเดียว
อ๋อ
ครั้งเดียว
อ่านทุกวันเลยเวลาเอาไปปิด
อ่านทุกวันเพราะไอเนสมันชอบมาอ่านโพสอิทของคนอื่นใช่ไหมแคท
ใช่แล้ว
เออก็เลยหมั่นไส้ต้องอ่านทุกวัน อ่านก่อนด้วย
เบื่อแล้วอารมณ์กุ๊กกิ๊ก
ไม่น่าเกลียดหรอก
ความจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรกุ๊กกิ๊กนะเห็นไอ้ไบร์ทเขียนแบบไม่ได้มีสาระใดๆเลยแบบ เกลียนเหนียง เกลียนเกลียนเฉินฝันดีเชอรี่สเวนเซ่น ไม่มีสาระทุกคืน
มันมีนัยยะอยู่ คำเหล่านั้นนั้นไซ
ในอะไรวะ
เดิน
ฉันใส่
นันไซ สุริโยไทยหรือเปล่า
เขียนตรงๆมันจะไม่ได้อรรถรสอะไรแล้วมันต้องคิดตามหน่อยใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่มีเลยมีอะไร
Come on boy
ฝันดีเฉย
หน้าแดงแล้วเออ
เออ เป็นอย่างชัดเจน
ใช่พอไว้เขินแล้วน่าจะแดงเนี่ย
จริง
ดูดิ ทีโซนอะโอ้โหอย่างกับลูกตำลึง
ลูกตุ่มลุงยังไง
เวลาเคยเห็นแค่หน้าแดงไหม
แค่เคยขนอ๋อ
เคยเขินอยู่
เคยเขินด้วยเหรอ
เคย
เคย
เวลาหน้าแดงไหม
ใช่สิแคทตอนนี้แคทยังไม่มีต้องมีเรื่องต้องเขินแล้วเนี่ย
ก็แดง
พี่เค
He's gone.
พี่ซันนี่ ทิมจริงนะ
ถ้าพี่ซันนี่จะตรงประเด็นขนาดนั้น
เธอจากไปแล้ว
แต่พี่นุ๊กนี่แบบ
ชีวิตที่เหล
แฉพวกเราหมดืเลยอะ
อ อ้างว้างมาลง
ไม่ต้องเพลงนี้ เธออยู่ที่ไหน ไม่สงสารใจ ฉันหรือ ไขว่ คว้าไม่เจอสักมือท่อนนี้เด็ดสุดเฝ้ารอยังท้อใจ ทำได้เพียงเท่านั้นจริงๆ
ใช่ ต้องไปหารู้ไหมอย่างนี้
ไม่
อันนี้ก็ตัดกำลังสุดฤทธิ์
ไม่
ตอนนี้ก็แคทไม่เข้าพวกอยู่วันเดียว
ทำไมอ่ะ
คนอื่นเขามีคู่กันหมดแล้ว
พี่เค
พี่
กูเป็นซันนี่ไง
ก็คู่เคไง จะยากอะไรหรอใช่ไหมเค
เออเราก็อยากมีกระแสบ้างอะไรบ้าง
ความสามารถของเรามันลึกซึ้งกว่านั้น เป็นกระแสที่เวลาคนดูแล้วจะอ้วก
อี อ่ะ มันก็ไอ้
แคทมาคู่พี่
อยากแหยงอะ
ไม่เอา <coughs> เดี๋ยว
เราไม่ได้เป็นดูโอกันเหรอแคท
เราเป็นดูโอกันแต่ว่าเขาไม่ได้คู่กับพี่ไอซ์ โอเคปะ
โอเคแคทมีคู่อยู่แล้วพี่ก็เข้าใจหรอกโอเค
ตอนแรกพี่กับพี่ซันนี่ก็แบบ ทำไงดีอะเราไม่มีแบบอยากมีแบบ มีกระแสคู่บ้างเอากันเองแล้วเอ้ย จับคู่กันเองแล้วกัน
เค
ใครไม่เข้าพวกนะตอนนี้รู้เปล่า
ไม่เป็นไร
เกย์ว่ะ
อะไรนะ
อยู่คนเดียวก็ได้ เดี๋ยวว่า
โอเคจบ
มัน
ไม่เจอ
ก็ไม่เท่าพี่ซันนี่อ่ะ
ป่ะ อ่ะพี่รู้
เราจบมาตรงนี้แหละ
แคทถ้าให้เลือกระหว่างพี่เคกับพี่ซันนี่เลือกใคร
เลือกอะไรอ่ะ
แคทตอบดีๆ
เลือกเป็นคู่
ตายแล้วดูมันทำ
นะ
เลือกเป็นคู่
แคทตอบดีๆนะ ตอบไปเลยว่าความจริงมันต้องเลือก
พี่ซันเถอะ
ไม่ไหวอะ แค่เลือกเฉินดีกว่า
เคบอกฉันก็ไม่เลือกสักคนเลย
เหม็นน่ะ
แค่เลือกไอ้เฉินดีกว่า
ไอเฉิน
เหม็นงา
ไม่ได้มันเป็น
เหม็นจังอะ
คำมั่นสัญญา
เออใช่ใช่
ของขวัญและเรียม
อ่ะ
ณทุ่งบางแมกโนเลีย
บางไม่งงเลย
และกระท่อมเซเว่น นะครับ
คืออะไรอ่ะอะไรเอ่ยงง
ยังไม่เป็นเหรอพี่เกม
กินเป็นแต่ไม่ชอบ
ได้ไปซ้อมยัง
ถ้าผสมนิดหน่อยกิน
แป๊บนึง
เออไป
แต่กินยาอยู่
ง่วงวะ
หายาไม่เจอ
เช้าก็ไม่ได้กินก็ตื่นสาย
พี่ซันนี่
ฮะ
ไม่กินยาเหรอ
มันยักษ์อะจะตีอะ